ประกาศโรงเรียนบ้านนาไหม เรื่องเจตจำนงสุจริตของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาไหม ข้าพเจ้า นายนภาพงษ์อ่อนละมุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาไหม ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนบ้านนาไหม ขอประกาศและแสดงเจตจำนงว่า จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตามหลักธรรมาภิบาล อย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ จะประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักสำคัญมั่นคง กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์โดยมิชอบ และนำค่านิยมของโรงเรียนบ้านนาไหม มาใช้เป็นหลักในการปฏิบัติงาน อันได้แก่ พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนางาน โปร่งใส เป็นธรรม สู่ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ บนพื้นฐานการเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าขอถวายสัตย์วาจาว่า จะประพฤติปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม จะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ สืบสานพระราชปณิธาน ยืนเคียงข้างสุจริตชนเพื่อความมั่นคง ยั่งยืนของโรงเรียนบ้านนาไหม และสังคมไทยสืบไป